ครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับและก็นักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผม มี 1 กลยุทธ์ นะครับที่จะมา แบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับได้นำไปใช้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ มีการถามมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างจะมีความปลอดภัย นะครับมีความ เรียกได้ว่าปลอดภัยนะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้เรามาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยทำคลิปมาให้ดูนะครับกลยุทธ์นี้คือ เรียกว่า correlation นะครับ correlation ก็คือความสัมพันธ์กัน นะ ในทางการเทรดเนี่ย <coughs> ในทางการเทรดเนี่ย correlation คือความสัมพันธ์กันของ2คู่เงินนะครับของ2คู่เงิน ความสัมพันธ์กันมีอยู่2รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกคือความสัมพันธ์กัน ในด้านบวกนะครับในด้านบวกเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าสมมติคู่เงินที่1เป็นเทรนขาขึ้น คู่เงินที่2ก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็คือวิ่งก็เรียกว่าวิ่งตามกันนะพูดง่ายๆส่วนความสัมพันธ์ในรูปแบบที่2คือ ความสัมพันธ์กันในทางด้านลบนะครับทางด้านลบก็คือมันจะสวนทางกับข้อแรก นะครับ หมายความว่าถ้าคู่เงินแรกเป็นการ วิ่งขึ้น นะครับเป็นการวิ่งขึ้นคู่เงินที่2จะเป็นการวิ่งสวนทางกันก็คือวิ่งลงนะครับเพราะฉะนั้น correlation คือคู่เงินที่มีความสวนทางกัน นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปดูก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะใช้กลยุทธ์นี้ได้นะครับเราต้องมีข้อมูลก่อนว่า เอ้าแล้วคู่เงิน ไหน มันมีความสัมพันธ์กันกับคู่เงินไหนเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันได้นะครับเราเข้าไปที่ Google เลย นะครับเข้าไปที่ Google เลย แล้วก็เข้าไปที่ myfxbook นะครับ myfxbook.com เข้าไปเลยเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลย นะครับ พอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยไปที่ Market นะครับไปที่ Market แล้วก็เลือก Correlation เลือกตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีค่า correlation ขึ้นมาให้นะครับมาให้เราเลือกใช้เลย นะครับอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ AUD CAD นะครับ AUD CAD เนี่ย มีความสัมพันธ์กันใน มีค่าความสัมพันธ์กันในด้านบวกกับคู่เงิน AUD J นะครับ 43.1% นะครับ 43.1% เพราะฉะนั้นก็ เราสามารถดูคู่เงินด้านซ้ายมือและก็ด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้ ก็หลักๆเราก็ใช้แค่8สกุลเงินหลัก ที่นิยมซื้อขายกันก็พอนะครับและค่าที่เราจะใช้นะครับค่าที่ได้ผลดีที่สุดก็คือประมาณ ถ้าเป็นในทางบวกนะครับเราจะเลือกใช้คู่เงินที่มีค่า correlation กันประมาณ 80 ถึง 90 นะครับ 80 ถึง 90 และก็ถ้าในทางลบ ก็เอา คู่เงินที่มีค่าความสัมพันธ์กันเนี่ยประมาณลบ80 ถึงลบ90 นะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้น เรามาหาดูกันนะครับ เรามาดูกันว่ามีคู่เงินไหนบ้างที่มีความสัมพันธ์กันในทาง อันนี้บ้าง เดี๋ยวดูกันเลย ผมใช้เป็นคู่เงินนี้แล้วกัน นะครับคู่เงินนี้ก็คือเป็น AUD USD กับ AUD นะครับ นี่เป็นคู่เงินนี้นะครับเป็นคู่เงินนี้ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับกับ AUD นะครับเนี่ยคู่เงินนี้นะครับ 85.4% 85.4% นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมขอเขียนไว้แป๊บหนึ่งนะครับ AUD USD กับ AUD JPY โอเค นะครับคราวนี้เมื่อเราได้ คู่เงินแล้วนะครับเราได้คู่เงินแล้ว เราได้คู่เงินที่มีค่าความสัมพันธ์กันแล้วก็ ไปที่กราฟกันครับคราวนี้ ไปที่กราฟกัน แล้วก็ เปิดสกุลเงิน เข้ามาเลยนะครับคู่แรกคือ AUD USD นะครับ AUD USD อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิด กราฟที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน เดี๋ยวผมปรับสี แป๊บหนึ่งนะฮะสีผมไม่ชอบสีนี้มันดูยาก โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมเอา indicator ออกให้หมดเลย โอเค สกุลเงินแรกเปิดมาแล้วนะครับ AUD USD เปลี่ยนไปทำเฟรม1ชั่วโมงนะครับ คราวนี้ <coughs> เมื่อสักครู่นะครับ เราต้องใช้ 2 คู่เงินที่มีค่าความสัมพันธ์กันนะครับ ก็คือ AUD USD กับ AUD JPY นะครับซึ่ง 2 คู่นี้ มันมีความสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดอีกคู่หนึ่งขึ้นมา AUD JPY ก็คืออันนี้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม save template ก่อน จะได้ เรียกใช้ง่ายๆ โอเค ปิดตัวนี้ออกไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดมา 2 คู่เงินอย่างนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน นะครับทำ template ไว้แล้ว โอเค เราต้องเปิดมา 2 คู่เงินอย่างนี้นะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือว่า มันดูลำบากนะครับ เพราะว่ามันต้อง การเปิดออเดอร์ใน 2 คู่เงินเนี่ย มันจะลำบากไปนิดนึง เพราะฉะนั้น คู่เงินที่2นะครับ คู่เงินที่ 2 ที่ผมนำเข้ามาที่เปิดกราฟขึ้นมาเนี่ย ผมจะปิดออกไปก่อน นะครับ ปิดออกไปก่อนแล้วผมจะใช้ indicator ตัวนี้เข้ามาแทน นะครับ ก็คือ เรียกว่า overlay นะครับ เราก็เข้ามาที่ไฟล์ indicator ได้เลยนะครับ copy เสร็จแล้วก็เอาไปวาง ใน MT4 ได้เลยนะครับ ทำตามที่ผม ทำเลยนะครับ ตามขั้นตอนแล้วก็มาที่ MQL4 แล้วก็ไปที่ Indicator นะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ วิธีการวางก็อาจจะเอาเมาส์มาชี้ตรงพื้นที่ว่างๆ แล้วคลิกขวาเลือก Paste ก็ได้นะครับ เลือกวางก็ได้ หรือจะกด ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ กด Ctrl แช่ไว้แล้วก็กด ตัว V นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ โอเค มาแล้วเนี่ยนะฮะอยู่ด้านล่างสุด นะครับ คราวนี้ เรากลับไปที่ กราฟก่อน นะครับกลับไปที่กราฟก่อนเมื่อสักครู่เนี่ยเอา indicator ไปวางเสร็จแล้วเนี่ย ต้องมาที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ อันนี้คืออะไรก็ถ้าบางคนมันไม่ขึ้นก็กดตรงนี้นะครับตรงรูปดาวมันก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตรง indicator และคลิกขวา กด refresh 1 ครั้งก่อนนะครับเพราะว่า indicator ที่เราวางเมื่อสักครู่เนี่ยมันยังไม่โชว์ต้องกด refresh ก่อน แล้วมันจะโชว์ นะครับ overlay chart นี่นะครับมาแล้วคราวนี้เราก็จับลากขึ้นมาได้เลย จับลากมาได้เลย นะครับ จับลากมาได้เลยเสร็จแล้วกำหนด สีนะครับกำหนดสีเนี่ย ไม่ใช่ พอเราจับลากขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสกุลเงินอีกตัวหนึ่งที่มีค่าความสัมพันธ์กันที่เราเขียนไว้เมื่อสักครู่เนี่ยก็คือ AUDJPY นะครับเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ นะครับเป็น AUDJPY นะครับเป็นตัวใหญ่เลยนะครับส่วนสีก็กำหนดเอาเองเลยตามความถนัดนะครับตามความชอบเลย นะครับจากนั้นก็กดโอเคเลยฮะ เห็นไหมฮะมันจะมี กราฟอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเส้นนี้นะฮะ <coughs> มันจะมีกราฟอีกเส้นหนึ่งเนี่ยโผล่ขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับเราย้อนกลับไปดูเนี่ย AUD USD กับ AUD JPY เป็นค่าความสัมพันธ์กันในด้านบวกนะครับในด้านบวกเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นค่าความสัมพันธ์กันในด้านบวกแปลว่าสกุลเงินคู่เงิน2คู่นี้วิ่งไปในทิศทางเดียวกันนะฮะเห็นไหมฮะสังเกตจากกราฟว่ามันจะวิ่งไปในทิศทางเดียวกันตัวหนึ่งลงมันก็ลงด้วยตัวหนึ่งขึ้นมันก็จะขึ้นด้วย นะครับ คราวนี้เรารู้แล้วว่าเรา รู้แล้วว่าสกุลเงิน2คู่เนี่ยมันวิ่งไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิธีการเปิดออเดอร์ก็คือ เราจะเปิด สมมุตินะฮะว่าถ้าเราเปิด buy ทั้ง2คู่นะครับเปิดออเดอร์ buy ทั้ง2คู่ ถ้ามันเป็นเทรนลงล่ะแปลว่าเราโดนลาก นะฮะ แล้วถ้ามันเป็นเทรนขาลงแต่เราเปิด sell ทั้ง2คู่ล่ะมันก็จะเป็นผลดีนะครับมันเป็นผลดีแต่นั่น แปลว่า ความเสี่ยงมันยังเยอะอยู่นะครับในกรณีที่เราวิเคราะห์กันผิดทางนะครับเราไม่รู้ว่าเทรนนั้นมันเป็นเทรนขาลงหรือขาขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับวิธีการ เทรดให้ปลอดภัยในสกุลเงินนี้ในกลยุทธ์นี้ นะครับ ก็คือการออก1ออเดอร์ ไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับเพราะฉะนั้น 2 คู่เงินเนี้ยนะครับวิ่งไปในทางเดียวกันเราจะออก1ออเดอร์ เป็นออเดอร์ buy และอีก1ออเดอร์เป็นออเดอร์ sell เพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยวิ่งไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยไปด้วยกันแน่นอน นะครับมันวิ่งไปทางเดียวกันแน่นอนจะลงก็ลงทั้งคู่ขึ้นก็ขึ้นทั้งคู่ เสร็จแล้ว มันจะมี1ออเดอร์ที่ลบและก็1ออเดอร์ที่บวกเขาเรียกว่าการเป็นการ hedging ข้ามคู่เงิน นะครับเป็นการ hedging ข้ามคู่เงินเพราะฉะนั้น มันจะมี1ออเดอร์ที่บวกและก็1ออเดอร์ที่ลบให้เรารอจนกว่านะครับเรารอจนกว่า มันจะมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งมีการฉีกราคาอย่าลืมนะครับว่า correlation ค่าเงินที่ค่าความ correlation นี่ที่ดูในเว็บไซต์เมื่อสักครู่เนี่ยมันแค่ 85.4% เพราะว่า มันไม่ได้เต็มร้อยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีช่องว่าง นะครับมันมีช่องว่าง อีกประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะ ทำราคาฉีกออกไปจากที่มันวิ่งตามกัน จุดที่มันทำราคา ฉีกออกไปนั่นแหละครับนั่นแหละคือจุดที่จะสร้างกำไรให้เราได้ นะครับเพราะฉะนั้น มันจะอยู่บน พื้นฐาน ความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเปิด ออเดอร์ sell กับออเดอร์ buy นะครับหรือ buy กับ sell ก็ได้นะครับใช้คำว่าก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมมี อีกตัวหนึ่งนะครับผมมีอีกตัวหนึ่งที่สร้างความ สะดวกนะครับมันคือ นี่นะฮะทางทีมงาน ใช้คำว่า EA wantong นะครับเนื่องจากว่ามันมี2กราฟ เราก็ไปก๊อปมานะฮะ ใครที่ได้รับการส่งจาก ที่ได้รับไฟล์แล้วก็เซฟไฟล์ไว้ใน เครื่องคอมแล้วก็ไปก๊อปมานะครับแล้วก็เข้าไปที่เดิมครับมาที่ไฟล์แล้วก็ Open Data Folder ก็ไปที่ MQL4 เหมือนเดิม แต่คราวนี้เรามาที่ Expert นะครับ เพราะว่ามันคือระบบเทรดก็คลิกขวานะครับโอ้ลิ้นเริ่มจะพันกันละ แล้วก็เลือกวางได้เลยนะครับ โอเคมาละนะครับตัวนี้ ก็ปิดไปได้เลย จากนั้นก็ มาที่ตรงนี้นะฮะ Expert Advisor แล้วก็คลิก ขวาทีหนึ่งแล้วก็เลือก Refresh Refresh เสร็จเปิดไปดูนะครับ IPT wantong นี่คือตัวนี้นะครับคือตัวนี้ ลากมาเลยนะครับลากมาใส่บนกราฟเลย ลากเสร็จวางเดี๋ยว ขอปิดตัวนี้ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยว ไม่เป็นไร นะครับ คราวนี้ ตัวแรกนะครับกราฟตัวแรกกราฟครั้งแรกที่เปิดมาเลยเนี่ยคือ AUD USD นะฮะเนี่ยคือหน้ากราฟหลักคือตัวนี้ ตัวที่เราเอาเข้ามานะครับตัวที่เราไปดึงเข้ามาเกี่ยวข้องคือ AUD JPY เพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ นะครับ พอเปิดตัวนี้เป็น EA กึ่งอัตโนมัตินะครับเป็นตัว EA กึ่งอัตโนมัติซึ่งมัน เราต้องกดเข้าออเดอร์เองแต่มันจะเก็บกำไรให้นะครับมันจะเก็บกำไรให้อันดับแรกไปที่ Common นะครับ Common ก็ใครที่ตรงเนี้ยมันเป็นว่างๆอยู่แบบนี้นะครับก็ไปติ๊กถูกซะ นะครับ ก็ติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ Input ได้เลยนะครับ Lot Size นะครับ Lot Size ก็ดูบริหารเงินทุนตามจำนวนเงินทุนของตัวเองนะครับแต่ว่าย้ำว่า กลยุทธ์นี้ค่อนข้างจะมีความปลอดภัยพอสมควรเนื่องจากว่ามันเป็นการ hedging ข้ามออเดอร์ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะใส่ตัวอย่างไป 0.01 ก่อนนะครับแล้วก็ อันแรก สกุลเงินแรกก็คือสกุลเงินหลักที่เราเปิดจอมาทีแรกก็คือ AUD USD นะครับแล้วก็อันที่2เป็น AUD JPY นะครับ ก็ตรงนี้ก็ตั้งค่า เป็น true นะครับ แล้วก็ step เนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่า ในกรณีที่มันมีการ มันมีการลาก คือยังไม่สามารถปิดกำไรได้นั่นแหละ นะครับยังไม่สามารถปิดกำไรได้ มีการลากผิดทางไปเนี่ยเราจะตั้งให้มันเปิดออเดอร์อีกครั้งหนึ่งที่ กี่จุด นะครับผมตั้งไว้ประมาณ300จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น profit คือเป็นกำไร ใครต้องการให้มันเก็บเร็วๆก็ตั้งน้อยๆอย่างเช่นตั้งเป็น1เป็น2เป็น3เป็น5ได้หมดนะครับ ถ้าตั้งเยอะๆกำไรเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับอาจต้องรอนานหน่อย ต้องสัมพันธ์กันกับหลอดด้วยนะครับถ้าหลอดน้อยๆจะตั้งเยอะๆเนี่ย มันก็ไม่สัมพันธ์กัน มันก็จะต้องใช้เวลานานมาก นะครับเพราะฉะนั้นผมใช้แค่ 1 พอนะครับ1ผมตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น 0.2 0.02 นะครับ มันจะได้ปิดเร็ว นะครับ จากนั้นก็ เลือกโอเค กดโอเคไปเลย นะครับ จากนั้นก็จะมี EA กึ่งอัตโนมัตินะครับมาโผล่ที่หน้าจอนะครับ คราวนี้ปุ่มต่างๆบนนี้มันคืออะไร นะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อเรากดโอเคเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าจอ โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเราต้องมาดูมุมขวา ด้วยนะครับ มันจะมีไอคอนรูปยิ้มอยู่ตรงนี้ ถ้ามันเป็นรูปยิ้มแปลว่ามันทำงาน ถ้ามันเป็นรูปหน้าบึ้งแบบนี้นะฮะ รูปหน้าบึ้งแบบนี้แปลว่ามันไม่ทำงาน ให้เราไปกดตรง Auto Trading ก่อน กด Auto Trading ปุ๊บ มันก็จะยิ้มนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรนะครับ คำสั่งแรกคือ buy sell คือ sell buy sell buy คืออะไรฮะ sell buy ก็คือการ sell สกุลเงินคู่เงินแรกแล้ว buy คู่เงินที่2คู่เงินแรกคืออะไรฮะ คู่เงินแรกก็คือ กราฟหลักที่เราเปิดมาครั้งแรกก็คือ AUD USD buy สกุลเงินที่ 2 สกุลเงินที่ 2 คือ AUD JPY นะครับ เพราะฉะนั้น อันที่ 2 buy sell buy sell ก็คือการ buy สกุลเงินแรก แล้วก็ sell สกุลเงินรองนะครับ sell sell ก็คือ sell ทั้งคู่ buy buy ก็คือ buy ทั้งคู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีปุ่ม close buy กับ close sell ก็คือถ้าเราจะ เห็นว่ามันมีกำไรแล้วบางคนอาจจะเลือกปิด เอากำไรเฉพาะไม้ที่มันกำไร ไม้ที่กำไรมันเป็นไม้ buy ก็เรามา close buy ถ้ามันเป็นไม้ sell ก็ close sell นะครับ หรือจะเลือกปิดทั้งหมดนะครับก็ได้ในกรณีที่บางคนใช้การเฝ้าหน้าจอ นะครับ การเฝ้าหน้าจอก็พอมันกำไรก็สามารถ close all ได้เลยก็คือปิดทุกออเดอร์ นะครับ ปิดทุกออเดอร์คราวนี้มาดูว่าเราย้อนกลับมาที่กราฟก่อนกราฟเนี่ยเป็นการ correlation กันในทางบวก เพราะฉะนั้นกราฟจะวิ่งสวนทางกัน การวิ่งสวนทางกัน การเปิดออเดอร์ที่ปลอดภัย มีอยู่ 2 อย่างครับ 1 ก็คือ มีอยู่อย่างเดียวก็คือการเปิดสวนทางกันนะครับ ก็คือมี 1 คู่ที่ buy 1 คู่ที่ sell นะครับ เพราะฉะนั้น 1 คู่ที่ buy 1 คู่ที่ sell ก็จะมีคำสั่ง 2 คำสั่งด้านบนนะครับ มี 2 คำสั่งด้านบน ก็ ดูที่สกุลเงิน หลักนะครับ สกุลเงินหลักก็คือ AUD USD เนี่ย ตอนนี้บางคนอาจจะบอกว่ามันร่วงมาหนักมากแล้วนะครับ มันร่วงมาจนมาชนแนวรับ 2 ครั้งแล้ว มันน่าจะขึ้น เราน่าจะเปิด buy โอเค เราเปิด buy นะครับ เพราะนั้น buy แปลว่า คู่เงินแรกเปิด buy เราต้องมากดปุ่มนี้ละนะครับปุ่มนี้ buy กับ sell หรือถ้าบางคนวิเคราะห์แม่นมากชัวร์มากว่ามันจะขึ้น นะครับ มันจะขึ้นกด buy buy เลยก็ได้นะครับกด buy buy เลยก็ได้ เพราะว่ากด buy buy ก็คือว่ามันจะไป ทั้งสองคู่ แต่นะครับแต่ การเปิด buy buy ทั้งสองคู่นั่นแปลว่าถ้ามัน กราฟมันดิ่ง ร่วงลงไปอีกเนี่ยก็แปลว่าโดนลากทั้งสองคู่ มันส่งผลให้เกิดความไม่ปลอดภัยมันก็จะไม่ต่างกันกับการเทรดคู่เงินเดียวนะครับ มันก็จะไม่ค่อย จะเข้าข่าย correlation นะครับเพราะว่า correlation มันคือความปลอดภัยครับเพราะฉะนั้น ผมเลือกที่จะกด buy sell นะครับผมลองดูนะครับ ผมจะกด buy sell นะครับ กด buy sell ปุ๊บนะครับมันก็จะเปิด buy นะดูนะฮะ มันจะ buy คู่เงินแรกให้ก็คือ AUD USD แล้วก็ sell คู่เงินรองให้ นะครับ sell คู่เงินรองให้ ก็จากนั้นเราก็ปล่อยให้กราฟมันวิ่งเลย นะครับเราปล่อยให้กราฟมันวิ่งเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่จำนวน profit ตรงนี้นะครับกำไรตรงนี้มันเท่ากับที่เราตั้งไว้ก็คือเมื่อมีคู่เงินใดคู่เงินหนึ่งเนี่ยมันฉีกราคาออกไปจนทำให้เกิดกำไรขึ้นตรงนี้ มันก็จะทำการปิดกำไรให้อัตโนมัติเราก็มากดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็มากดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่คือ correlation กันส่วนในทางลบนะครับ correlation กันในทางลบเนี่ยก็คือเราไปดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้แล้วก็เลือก คู่เงินที่มีความสัมพันธ์กันที่เป็นเครื่องหมายติดลบนะฮะเช่นตัวนี้นะครับลบ89แต่ว่ามันเป็น น่าจะเป็น ตัวเนี้ย ผมไม่เคยเทรดนะครับผมเทรดแค่สกุลเงินหลักนะครับแล้วก็ดูว่าตรงไหนที่มีค่า ลบ ประมาณ80บ้าง เช่น ตรงนี้นะครับเช่นสกุลเงินนี้ เนี่ยนะฮะคู่เงินนี้ ที่เมาส์ชี้อยู่นะลบ 81.2 ตรงเนี้ยก็คือเป็นสกุลเงิน ยูโรสวิสฟรังก์กับ ดอลลาร์แคนาดานะครับ กับ UCAD นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้มันเป็น correlation มัน <laughs> ลิ้นพันละลิ้นพันละมันเป็น correlation กันในทางลบนั่นแปลว่ากราฟอาจจะวิ่งสวนทางกันนะครับกราฟจะไม่ได้วิ่งทางเดียวกันแบบนี้นะครับกราฟจะวิ่งสวนทางกันนะฮะ พอวิ่งสวนทางกัน การเปิดออเดอร์เนี่ย เราก็จะต้องเปิดไปในทิศทางเดียวกันเช่น sell sell หรือ buy buy นะครับ sell sell หรือ buy buy เพราะว่ามันมี1คู่ที่วิ่งขึ้นและก็มี1คู่ที่วิ่งลงเพราะฉะนั้นให้เราเปิดไปใน ออเดอร์ในฝั่งเดียวกันนะครับมันก็จะมี1ออเดอร์ที่ติดลบแล้วก็มี1ออเดอร์ที่บวก ครับเพราะฉะนั้น มันจะปลอดภัยนะครับถ้าเราเปิด ถ้ามันวิ่งสวนทางกันแล้วเราเปิด buy กับ sell หรือ sell กับ buy เนี่ย ถ้ามันถูกทางมันก็กำไรทั้งสองแต่ถ้ามันผิดทางมันจะขาดทุนทั้งสองนะครับมันก็ลดระดับความคำว่าปลอดภัยลงไปค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น วิธีการเลือกเนี่ยให้เลือกเล่นตามที่แนะนำไปนะครับแล้วก็รอนะครับไม่ต้องสนใจเพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือมันไปอย่าง ในกราฟเนี่ยนะครับมันวิ่งไปในทางเดียวกันเพราะฉะนั้นการเปิด buy กับ sell ก็คือการ hedging ข้ามคู่เงินนั่นเองเพราะนั้นมันค่อนข้างที่จะปลอดภัย นะครับและคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับคำแนะนำเพิ่มเติมเนี่ย ก่อนที่จะเลือกสกุลเงินนะครับพอเลือกค่า correlation ได้แล้วเนี่ยให้ไปดูด้วย นะครับไปดูด้วยว่า คู่เงินนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยคู่เงินนั้นเนี่ย ดอกเบี้ยเป็นยังไงนะครับดอกเบี้ยก็คือค่า swap นั่นเองค่า swap มันเป็นบวกหรือมันเป็นลบนะครับ ฝั่งไหนเป็นบวกฝั่งไหนเป็นลบหรือถ้ามัน มี คู่เงินที่ swap เป็นบวกทั้งสองก็ยิ่งดีนะครับแปลว่าในกรณีที่เราต้องถือออเดอร์ข้ามคืนเราสามารถได้ ดอกเบี้ยด้วยนะครับได้ดอกเบี้ยด้วย นะครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็น EA กึ่งอัตโนมัตินะครับ semi auto นะครับ ก็นี่คือ correlation นะครับเดี๋ยว ในครั้งถัดไปนะครับเดี๋ยวทีมงานกำลัง หาวิธีการ ให้มันเปิดออเดอร์อัตโนมัตินะครับให้มันเปิดออเดอร์อัตโนมัติซึ่งถ้าหลังจากที่เป็นพัฒนาเป็นระบบอัตโนมัติแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ง่ายและก็ปลอดภัยนะครับก็คือมันเปิดออเดอร์ให้อัตโนมัติเลยแล้วก็ อยู่ภายใต้ ความปลอดภัยนะครับอย่าลืมติดตาม เพจของทางทีมงานไปเรื่อยๆนะครับหรือใครที่ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ ติดต่อเข้าไปใน LINE แอด นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะ วันข้างหน้าเนี่ยนะครับถ้าทางทีมงานปรับเป็นตัวอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วก็ สามารถติดต่อขอรับได้ตามเงื่อนไขของทางทีมงานได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้คือ <coughs> Correlation ครับเทรดมันๆแบบปลอดภัยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ